หลายคนคงจะสงสัยว่าทำยังไงเนาะเพจของเราถึงจะมีผู้ติดตามเยอะๆเหมือนเพจคนอื่นบ้าง สวัสดีค่ะเพจสร้างเงินในอากาศค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับดีๆอีกอย่างหนึ่งค่ะ เคล็ดลับนี้ก็คือการใส่แฮชแท็กค่ะ การใช้แฮชแท็กเป็นการเปิดการมองเห็นที่ดีทีเดียวเลยนะคะ เพื่อนๆงงใช่ไหมว่าการใส่แฮชแท็กอ่ะมันจะเปิดการมองเห็นได้ยังไง เพื่อนๆลองคิดตามนะคะ ปกติแล้วเวลาเพื่อนๆลงคลิปอ่ะใครบ้างที่จะเห็นคลิปของเพื่อนๆ ก็เป็นผู้คนที่ติดตามเพื่อนๆหรือว่าคนที่เป็นเพื่อนกันถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเรามัวแต่รอคนที่เป็นเพื่อนเราคนที่ติดตามเรามาดูคลิปเราอะเมื่อไหร่จะโตอะคนที่ติดตามเรามันมีนิดเดียวเองนะ แต่ถ้าเพื่อนๆตั้งค่าเป็นสาธารณะแล้วเพื่อนๆติดแฮชแท็กไว้อะเมื่อนั้นแหละค่ะ คนที่เขาไม่ได้ติดตามเพื่อนๆอะแต่เขาสนใจในเนื้อหาสาระในสิ่งที่เพื่อนๆแฮชแท็กเอาไว้อะ AI จะนำส่งคลิปของเพื่อนๆไปให้พวกเขาเหล่านั้นดูค่ะ เราสามารถใส่แฮชแท็กได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่แฮชแท็กอันเดียวก็ได้ ยิ่งถ้าเป็นแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับคลิปที่เราทำนะ มันจะสามารถดึงดูดผู้คนให้เข้ามาดูคลิปเราได้เยอะขึ้นค่ะ trick เล็กๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือแฮชแท็กติดกระแสค่ะ เพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่าแฮชแท็กติดกระแสผู้คนจะเยอะแยะขนาดไหน แล้วยิ่งถ้าเพื่อนๆทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับกระแสนั้นๆนะ แล้วติดแฮชแท็กด้วยอ่ะ เพื่อนๆรอรับความปังได้เลยค่ะ ฝากไว้ให้คิด